แล้วเว้ยก่อนสิจากกัน
สวัสดีครับ คุณพี่คุณเพื่อนทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม
มาปีใหม่หมอผู้สาวผัด
ครับ มื้อนี้พ่อคำเพชรก็ลงมาโขงลองมองไล่มองคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ช่วงเช้าๆ ของวันที่ 27 เมษา 2568
พ้อกันอยู่แข่งเรือแม่น้ำโขงเนาะ
บรรยากาศโล่งเลงแน่พี่น้อง มื้อนี้บ่มีพี่น้องเฮาค่อยลงมากันปานใด
สมยงจากจร
ปลาบ่ขึ้น ปลาบ่ค่อยหลายพี่น้อง
ตอนงานบุญแข่งเรือ
ปลาบ่ค่อยมีเนาะ
ส่งยิ้มก่อนจาก
สังเกตเบิ่งลำเรือแต่ละช่องแต่ละหาดก็บ่เต็มดอกพี่น้อง พี่น้องเฮาบ่ค่อยลงมา ปลาบ่ค่อยมีแต่มื้อวานนี่พุ้น แต่พ่อคำเพชรก็ลงมา ลองเบิ่งมื้อนี้มันสิมีปลาบ่เท่านั้นล่ะ ช่วงเช้าๆ ผู้ใดผู้ละลองสองลองก็ได้อยู่ ผู้ละกิโลละได้ล่ะพี่น้อง ปลาบ่ค่อยมีมื้อนี้ พ่อใหญ่ทศพรนี่ก็ได้ประมาณกิโลหนึ่ง สองลองเพิ่นเนาะ พ่อคำเพชรก็ได้อยู่หาโตน้อยๆ บ่พอกิโลดอก บ่าวสวยก็ยังบ่ทันได้คือกัน บ่ทันได้พอโตบ่บ่าวสวยว่าหั่น ไปละลองหนึ่งบ่ได้ปลาพอโตบ่าวสวย ฮะพี่น้อง ทั้งผุ่นก็ยังโลงๆ เลงๆ อยู่ บ่ทันมีไผได้ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ทันมีไผได้ โอ้ พ่อใหญ่อุเทนเขามา คือปลดตัวใหญ่แท้เว้ย เบิ่ง ไปเบิ่งพ่อใหญ่อุเทนก่อนพี่น้อง ไป ไปพี่น้อง โอ้ หนุ่มอุเทนคนรูปหล่อ หมานขนาด เป็นไดพ่อใหญ่สวย หมานอยู่บ่ลองหั่น สี่โตก็มีอยู่เนาะ ปลามันได้หยังละกินข้าว ลาบเนื้อ
ไก่ก็มี
โอ้ ครับครับ เอา แซ่บๆ ไปเบิ่งพ่อใหญ่อุเทนปลดปลา ปลดแต่แม่ใหญ่ๆ โซ่หมู่ยกขึ้นสูงๆ โลดเว้ย พุ้นล่ะ อุ้ย เธอคือมือหมานแท้เว้ย
ลงมา ลงมา
เท่าใดจักโตแล้วนี่ โอ้ สี่ห้าหกโต มีตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
ปลาปาก ปลาปาก
ปลาปากใหญ่เริ่มมีแล้วเด้ ปลาปากเริ่มขึ้นมาละ ไผก็ได้เด้อ พ่อใหญ่ตัวก็ได้ปลาปาก โอ้ พ่อใหญ่โคตร ได้ห้าโตพุ้น ว่าเถอะ มีแต่แม่ปลาปาก ปลาเปียน
ปลาปากหมด
อุ้ย โตบักใหญ่นั่นพี่น้อง โลปลายเพิ่นแล้วเว้ย โลปลายเพิ่นแล้วนี่ โอ้ กระสังเพิ่นกะยังอยู่เทิงโคกอยู่ พอดีลองแรกได้เอาลงโลดเว้ยเฮ้ย โอ้ พุ้นน่ะ แดกปลาปากใหญ่ลงแล้ว เอ้า หมานขนาดหนุ่มอุเทน มื้อนี้ได้ออกลองเร็วอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเรือบ่หลายลำไปได้เนาะ เรือบ่หลายลำ โอ้ ได้ปลาปากใหญ่ ได้โตอยู่ตัวนี่พุ้นน่ะ อุเทนปลาเปียนก็มีแต่แม่ใหญ่ๆ มาน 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 ไข่แล้วมันถือลองแรกมันมีแห้งอยู่ได้ ถือลองแรกแล้วมีแห้งโลดได้ ไปเลาะต่อพี่น้อง เห็นบ่ปกติหัวเรือสิเป็นสองๆอยู่ตามริมหาดพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยมี เรือ 7-8 ลำ 10 ลำนี่ล่ะเนาะ เริ่มทยอยมาแล้วว่าเพิ่นบ่มาแต่เช้า เริ่มทยอยกันมาแล้วบรรยากาศช่วง 2 โมงกว่าๆ 2 โมงเช้าพี่น้อง 2 โมงครึ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย 8 นาฬิกา 30 นาทีนี่ล่ะประมาณนี่ล่ะเวลา แม่ยายค่ำแล้วก็มาลงมาแต่เด็กเพิ่นจะเถิกได้จักโตแล้วว่าหั่นหั่น ได้สอง <laughs> ฮะ ลองหนึ่งลองสองลองสามบ่มีก็หอบทีหลีตัวไผก็ได้
เบิ่งรอบบ่าย
กับรอบบ่ายอีกพุ่นละ บรรยากาศมื้อนี้ก็มีลม มีลม มีลม มีลมนิดๆพี่น้อง แม่นอยู่ดอก ลมมาโค้งก็เย็นดี มีมื้อนี้มื้ออื่นก็เต็มอื่นแล้วคนเฮา ปลามีมื้อนี้ช่วง บ่ายๆ หาพี่น้อง จะได้กันรอคิวคือเก่าละพอเป็ดจะได้ออกแล้วล่ะ เบิ่งล่ะพาเลาะสุดแคมสุดหาดทรายนี่ล่ะพี่น้อง เลาะไปตะผุนเบิ่งไปเบิ่งพ่อใหญ่คดเราสิกินกาแฟนะ ต้มกาแฟ เทศในหาโตมีแต่แม่ใหญ่ๆเว้ยเฮ้ย ปลาปากปลาเปลี่ยนก็ได้ บ่าวแสงก็ได้ว่าหั่นพี่น้องขายล่ะ บ่าวแสงก็ได้กิโลปลายพุ่นบ่ว่าหั่น พ่อใหญ่คดลองหนึ่งก็ได้กิโลปลายคือกัน แต่ผู้ได้เงินได้เด้ผู้ละ100 กว่าบาทแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้ค่าน้ำมันละมื้อนี้ ใครก็เมื่อวานอยู่ดอกเนาะ มันไข่หลายเท่าติมื้อนี้ เอาพี่น้องเริ่มมีปลาอยู่ดอกมื้อนี้
ตัวหนึ่งว่าลองที่สองได้ไกลๆโห
เมื่อวานนี่บ่ค่อยมีวันที่26พี่น้อง มา26ตอนเช้านี่ลงลองแรกก็พากันหมานอยู่เนาะพากันหมานอยู่ ได้อยู่ เอาจิบกาแฟซะก่อนพ่อใหญ่โคตรเอ้ยพุ่นน่ะ จิบกาแฟแต่เช้ากาแฟก็มีผู้มาแจกตัวพี่น้อง เพิ่นมาซื้อปลา พ่อใหญ่หัวแม่ใหญ่น้อยเรามาซื้อปลานำเราเอากาแฟมาให้นำผู้ละซองละซอง คู่มื้อเพิ่น <laughs> เอาไข่คู่มื้อเนาะ โอ้บ่าวแซมเขามาแต่ไรมองบ่ บ่แม่น บ่แม่นพี่น้องเฮ้ยบ่ล่มพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าสิล่มสิก็ลองมองยากได้ ลองมองไหลมองก็ ลมมันพัดเรือมันก็ปลิวไปคนละทีบลาแดนก็ไหลบ่ม่วนลองบ่ม่วน บ่มีคนพายพี่น้อง เฮ้ยบ่เต้นพอกำเพชรล่มเฮ็ดวันที่25หั่นบ่นี่ วันที่25พี่น้องเอ้ย จีกไปเลยจีกไปครึ่งหนึงเลยลมพายุมันพัดแห้งพี่น้องลมพัดแห้งเต้นขาดจีกขาดเลย ทีมงานเพิ่นเอามากองไว้นี่นี่ จีกกลางเอาบาดนี่ บรรยากาศมื้อนี้บ่มีเต็นท์เขียวๆ นะพี่น้อง ปกติสิมีเต็นท์เขียวๆ เนาะ พ่อคำเพชรกางไว้กันแดดกันฝน ลมเฮ็ดจีกขาด <laughs> ก็อยู่จั่งซี้กันนี่แหละ คือเก่าพี่น้องเอ้ย มันบ่คือสะแลมเฮาเนาะ มันมีช่องให้ลมผ่าน มันก็บ่ขาดซี้นะพี่น้อง แต่ของพ่อคำเพชรมันเป็นผ้ายางเนาะ มันทึบ ก็กันฝนได้อยู่ แต่ว่าเวลาลมมาแฮงซี้ มันก็สามารถจีกขาดได้ เพราะว่ามันบ่มีช่องลมผ่าน ครับ มันเด้ กองจูนปูนอยู่นี่นะพี่น้อง นี่เด้ เขียวอยู่นี่ละ มื้อนี้ก็รอชมพ่อคำเพชรเบิ่งร่องที่สองสิหมานบ่ พี่น้องเอ้ย ร่องแรกก็ได้อยู่ห้าโตพุ้น ในกระสังพุ้น ไปส่องเบิ่งปลานำพ่อคำเพชรพี่น้อง เบิ่งสิยกให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน ปลาห้าโตมีแต่โตน้อยๆ ดอก บ่มีโตใหญ่ ขังไว้ในกระสังนี่ หั่นนะพี่น้อง หั่นนะ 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 ปลาพ่อคำเพชรร่องแรกได้ห้าโต มีแต่โตบ่ใหญ่ดอก ก็ยังไคก็บ่ถืกเนาะ โอ้ย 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 พ่อใหญ่พะโลงสุริยาเข้ามาแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่เรือเหล็กเฮา โอ้ เพิ่นสิหมานบ่ดี ไปเบิ่ง ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่ง ไปลุ้นเพิ่นก่อนพี่น้อง เข้ามาแล้วพุ้น สุดๆๆๆ เข้ามาแล้ว พ่อใหญ่พะโลงเถิก ถ้าแต่เก่าเพิ่นหมานดอก แม่บ้านเพิ่นมาคุมเชิงแต่เช้าเลย มาส่งข้าวส่งน้ำ ได้ส่งน้ำมัน มาเลย มาเลย ไปเบิ่งพี่น้อง ไป ไปเบิ่ง เบิ่ง ไปเบิ่ง จอดคิวแล้ว พ่อใหญ่สุริยา หมอเทนได้หลายเด้ ได้ห้าโต มีโตใหญ่ๆ เนาะ ปลดยากเด้ ได้โตแล้วพ่อใหญ่
มองไหลเห็นตัวเดียว
โอ้ ตัวหนึ่งอ่ะ ปลามอง
เออ ปลามองกลาง
ปลามองกลาง เอ้ย บ่ได้พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่สุริยาเข้ามาก็ได้ตัวเดียวนะ ไปเปลี่ยนหน่อย
กลางแล้วมัน
หมอเทนได้สี่ห้าโต มีแต่แม่ใหญ่ปลาปาก
เออ
เพิ่นไปจังซั่นอีกได้
เออ
อ่ะ พี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ พ่อใหญ่เถิกก็บ่ได้ โอ้ย เนาะ ลมก็พอลม บรรยากาศช่วงเช้าๆ วันที่ 27 เมษายน 2568 ครับผม สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้เนาะ พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชม ที่แวะมารับชมช่องพ่อคำเพชร คนแคมโขง <laughs> คนแคมโขงเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ